มีคนทักมาแต่เช้าเลยขอแนวทางแนวทางอะไรกันล่ะคะมีที่ไหนล่ะเอาไปเดี๋ยวพาเข้าแนวป่าค่ะ เข้าไปยัง เข้าแล้ว
อืม
มีคนเขาเข้าแล้วเกือบออกไม่ได้ค่ะเข้าไปที่ป่าแล้วเกือบออกไม่ได้ก็เลยต้องทำพิธีกราบขอขมาเพราะว่าหลังจากนั้นคือคุณพี่ณัฐวัฒน์อินทลักษ์อายุ
อ้าวทำ
24 ปีเนี่ยคุณผู้ชมเขาเข้าไปตัดต้นไผ่ที่บ้านนาหมู่ 3 ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามของฉะเชิงเทราค่ะและพอเข้าไปปั๊บตัดเสร็จปุ๊บเห็นเป็นรูปปั้นกุมารขึ้นมาตัวเองก็ไม่ได้สนใจตัดไปตัดมาอุ้ยหาทางออกจากป่าไผ่ไม่เจอ
อืม
อ้าวหลงก็ดิ
หลงเลยนี่แล้วคุณดูใครเอากุมารมาฝังเอาไว้จนกลายเป็นว่าโดนดินทับถม
โอ้โฮ
แล้วก็งอกออกมาอย่างกับหน่อไม้อะ
อืม
เป็นทรงแบบนี้เลยค่ะโดยบุคคลที่เขาพบเจอเขาก็แปลกใจว่านี่เดินมาครึ่งวันแล้วนะยังออกจากป่าไม่ได้อีกเหรอเดินไปเดินมาพี่บอลเหมือนในละคร
ครับ
เดินเดินเดินปุ๊บเดินกลับมาเฮ้ยนี่มันจุดเดิมที่มีกุมารนี่หว่าเดินไปเดินมาเอาวนมาจุดเดิมเจอกุมารอีกแล้ว
ที่เดิมนี่หว่า
เออ
สุดท้ายต้องยอมยกมือขอขมานะคะแล้วก็บอกว่าถ้าออกไปได้เดี๋ยวถวายน้ำแดงให้นะคุณผู้ชมเชื่อไหมไปตัดป่าไผ่แต่เช้าถึงบ้านค่ำอ่ะเพราะว่าหาทางออกไม่ได้อ่ะปกติทุกวันก็เดินออกได้แต่พอมาเจอกุมารแล้วทำท่าเมินใส่เขาออกไม่ได้เลยสุดท้ายก็ต้องกลับมาค่ะเพราะว่าพอกลับมาเสร็จปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่ากุมารมาเข้าฝันบอกหิว
อืม
กลับมาหน่อยตัวเองก็เลยมาขอโชคซะเลยพร้อมกันกับน้ำแดงค่ะ
เห็นเลขอะไรครับที่ส่งมา
82ครับ ข้างหน้าเห็นไหม
ไม่เทคไม่เทค
เนี่ย
ตาลายหมด
ทูบเทิบไม่ต้องจุดหรอกนี่แหละตรงบริเวณลำไผ่เลยคุณผู้ชม82ครับตรงหัวกุมารเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
82 ครับ
แล้วเขาซูมแบบยิบเลยเหรอ
เห็นไหม
อืม
แล้วภาพนี้เขากดหัวใจไว้เลยนะ
แล้ว
ครับ
โอ้ถ้างวดนี้ไม่ออกงวดหน้าเขาตามแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเอาจากกุมารสาวเดี๋ยวพาไปดูกล้วยนมสาวกันหน่อยค่ะกล้วยต้นนี้นะคะอยู่ในพื้นที่กำแพงเพชรไหนนมสาวอ่ะคุณป้าชี้กันใหญ่เลยแต่ว่าไอ้จุดตรงที่ชี้ไม่เห็นจะมีนมเลยคุณป้าชี้อะไรกันคะนั่นน่ะ
อืม
เห็นเลขอะไรบ้างครับพี่
เป็นเลข2ค่ะ เลข4ตรงนี้เป็น4ตรงนี้เป็น5ถ้าจะเอา2ตัวล่างก็9 7
อืม
ข้างบนก็2 4 5
โอ
และอะไรคือนมสาวที่เขาเห็นกัน
้ มันเป็นต้นกล้วยเป็นพันต้นกล้วยนมสาวค่ะ
เออ โอ
อ๋อพันเข
้
เป็นพันเขาแต่ว่าสิ่งที่เห็นนะไม่เห็นนมไม่เห็นกล้วยอะไรเลยคุณผู้ชม
า
ครับ
เห็นแต่ลวดลายบนกล้วยคือเจ้าของคือลุงเสกนะคะบอกว่าตัวเองซื้อกล้วยนมสาวมาปลูกเนี่ย
อ๋อนี่ไงถ้าก็ออกเป็นหวี
3 ปีแล้วโอ้ คือลักษณะตรงปลายใช้คำว่าจุกกล้วยได้ป่ะพี่บอล
ได้
ตรงปลายจุกตรงนั้นมันจะชี้ขึ้นลักษณะเหมือนสาวนมตั้งเต้าแบบนั้นนะคุณผู้ชมโบราณเขาก็เลยเรียก
แล้วลูกเขาจะสั้นๆสั้นกว่ากล้วยน้ำว้าหน่อย
ใช่ใช่ใช่ลูกเขาก็จะเห็นแล้วอยากกินกล้วยเหมือนกันนะ
ครับ
พอปลูกขึ้นมาได้เนี่ยมันแตกหน่อออกมาอีก2หน่อซึ่งปกติกล้วยพันธุ์นี้เวลาเขาแตกหน่อเขาแตกแค่หน่อเดียวนะคะแต่พอแตกออกมา2หน่อโอ้แปลกดีพอเข้าปีที่3แตกมา4หน่อเลยค่ะคนงานก็เลยพากันมาส่องดูแล้วก็โชคดีถูกเลขหลังจากนั้นชาวบ้านมารุมกันเต็มไปหมดเลยดิฉันไม่เห็นหน้าลุงเสกเลยอะ ลุงเสกเป็นผู้สังเกตการไกลๆ <laughs> แล้วก็ปล่อยให้กับสาวๆมาส่องกันตรงนี้นะคะเลขทูปเสี่ยงทายถามว่าตรงกันกับเลขที่ป้าๆใหญ่ๆเห็นไหมก็ตรงนะเพราะว่าคุณป้าเมื่อสักครู่บอกว่าด้านบนกาบกล้วยเนี่ยเห็น2 4 5ส่วนด้านล่างกาบกล้วยเห็น9 7ก็ครบเลย57
อ๋อ มันก็มีตัวที่ตรงกันด้วยเนาะ
ใช่
ส่วนเมื่อวานนี้ในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับคุณผู้ชมใครที่เป็น FC คุณเฟี้ยวฟ้าวอันนี้เป็นดาราสาวสายมู
ค่ะ
ไปทำพิธีบวงสรวงนะครับองค์ปู่องค์ย่านาคราชครับปรากฏมีคนที่ศรัทธาคล้ายๆกันเนี่ยไปส่องหาโชคลาภกันเพราะเขามีการจุดประทัดด้วยเมื่อวานนี้คุณเฟี้ยวฟ้าวแต่งตัวสวยมากเลยอ่ะไปทำพิธีนะครับรำถวายแล้วก็บวงสรวงรูปปั้นองค์พญานาคเป็นพ่อปู่อนันต
ฮะ
โอ้
นาคราชแล้วก็แม่ย่าอุสเทวี
อ๋อรำด้วยเหรอ
เรื่องนี้ลำเหมือนอินเดียนะ
นาคราช ใช่ปกติจะอ่อนช้อยสวยงามครั้งนี้เป็นสไตล์อินเดีย
แต่ว่าเป็นงูแบบอินเดียนะ
ดูจากชุดก็คล้ายๆกันนะครับคุณผู้ชมจัดขึ้นที่วัดสันป่าตึงวนารามนะครับเลขที่186หมู่8ตำบลพระบาทอำเภอเมืองของจังหวัดลำปางเมื่อวานนี้คุณเฟี้ยวฟ้าวไปกับคุณฟ้าวเฟี้ยว
ใครนะฮะ
พี่ชาย
อ๋อ
อ๋อบ้านเขาเปลี่ยนชื่อทางบ้านใช่ป่ะ
ใช่เฟี้ยวฟ้าวไปกับฟ้าวเฟี้ยวแล้วก็คุณแม่ชะโรชินีนะครับเข้าร่วมทำพิธี
อันนี้คือพี่ฟ้าวเฟี้ยวถูกไหม
ใช่
แหมพี่ไอดอลผมเลย
พี่ฟ้าวเฟี้ยวกับน้องเฟี้ยวฟ้าว
เดี๋ยวผมคิดชื่อก่อน
เขาเปลี่ยนชื่อกันทั้งคู่เลยนะครับคือกราบไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการจุดประทัดนะครับคุณผู้ชมจุดทั้งหมด3ชุดชุดละ1,000 นัดด้วยกันก็รวมเป็น 3,000 นัดนะแล้วคุณเฟี้ยวฟ้าวก็ขึ้นรำถวายที่ลานด้านหน้ารูปปั้นนะครับพอรำถวายเสร็จปุ๊บขอดูเลขหางประทัดหน่อยไอ้ที่เห็นเนี่ยชุดแรกออกมาปุ๊บเรียงเลยพี่กิ้ง
ตอง 8
โอ้โห
888 เลขมงคลเป็น infinity นะฮะส่วนชุดที่2เนี่ยจะมี2แถวด้วยกันนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นเนี่ยแถวบน572ส่วนแถวล่าง26นะครับแหมแต่น่าเสียดายชุดที่3ไฟมันไหม้
แปดแปดแปด เฮ้ยแต่62มันออกไปแล้วนะ
เอาไม่เป็นไรออก26ใหม่ก็ยังได้ ชุดที่3รอดูปรากฏมันไหม้จนมองไม่เห็นอะไรเลย
ไหนลองซิลองซิ
ตัวเลขสักตัวก็ไม่มีเหรอ
ไม่มี มีแค่ 2อันเท่านั้น
อ๋อ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้
อีกอันนึงมันระเบิดไปแล้ว
ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาคือมันเป็นเห็นป่ะข้างล่างอ่ะมันไห
อ๋อเป็นเศษ
ม้ไปหมดเลยจนดูไม่รู้เลยว่าเป็นเลขอะไรนะครับแล้วก็มีการทำพิธีอัญเชิญแม่ตะเคียนทองด้วยอัญเชิญไปที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรพระโพธิสัตว์ที่เชียงใหม่นะครับคุณผู้ชมให้คนได้กราบไหว้ก็มีการทำพิธีแล้วก็โรยแป้งทั่วต้นตะเคียนไปหมดเลยเสร็จปุ๊บนักเสี่ยงโชคไม่พลาดนะครับส่องไอ้ตรงที่โรยแป้งลงไปหลายคนเห็นชัดๆเลยนะครับไม่แน่ใจเขาเห็นอะไรบ้างแต่ผู้สื่อข่าวเนี่ยแอบกระซิบบอกมาว่าชาวบ้านน่ะเขาเห็นแต่คือเขาพูดเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวมันเคลื่อนพี่กิ้ง
อ๋อแหลกเลยอ่ะ
อ๋อค่ะ
เรารู้กัน2คนนะ
หึ
เดี๋ยวผมบอกแค่พี่กิ้งคนเดียวพอ
พี่ต้นเอามือปิดหูเลย
ฮะฮะ
คือเขาเห็นคือ256กับ781เห็นแค่ 6ตัวอันนี้เรารู้กัน2คนนะพี่กิ้ง
อ๋อ อ้าว แล้วไปออกทำไมวะเนี่ย
<laughs> เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมแล้วก็มีการโปรยทานกันไปตามความเชื่อนะครับทั้งคุณเฟี้ยวฟ้าวและคุณฟ้าวเฟี้ยว
ฟ้าเฟี้ยว
แต่จำได้เลยอ่ะ
จำได้เลย
อีกจุดหนึ่งลงมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวานนี้พี่เตือนใจบอกแบบนี้บอกฟังไม่คุ้นชื่อ
ค่ะ
พี่ฝนธนสุนทร
เอาเปลี่ยนชื่อเหรอ
ไม่ชื่ออย่างเป็นทางการบนบัตรประชาชน
อ๋อ
อ้าวพี่เตือน
เตือนใจศรีสุนทรนะครับถ้าเกิดบอกแบบนี้อาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าบอกฝนธนสุนทรเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหจำได้ดีเสียงเป็นอมตะมากนะครับเมื่อวานนี้ไปพร้อมกับคุณแก้วมณีทรัพย์เจ้าของบทเพลงอีแก้ว
ค่ะ
ปิ้งไก่
ปิงกายนี่แหละครับคุณผู้ชมไปร่วมงานกันกราบไหว้หลวงพ่อช้างเตดปัญโยเจ้าอาวาสวัดแล้วก็พระเกจิอาจารย์ของชาวแปดริ้วที่วัดจุกเชออำเภอเมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับกราบไหว้เสร็จทั้งคู่ก็ร้องเพลงถวายแด่หลวงพ่อช้างแล้วก็ส่งเสียงหวานๆเมื่อวานนี้สาธุชนศรัทธาก็ไปกันโอ้โหมีความสุขฮะทั้งสองคนเนี่ยร้องเพลงขับกล่อมนะครับโดยคุณฝนกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ2องค์ก็คือท้าวเวสรุ่งเรืองและท้าวเวสร่ำรวยนะครับรวมทั้งเสี่ยงเซียมซีเลขเด็ดตอนพี่ฝนเสี่ยงเซียมซีไอเราก็รอดูว่าไม้ไหนมันจะกระเด็นออกมาโอ้โห20นะพี่กิ้ง
อืม
กระเด็นออกมาจากเซียมซีของพี่ฝนนะครับแฟนคลับกับนักเสี่ยงโชคอยู่บริเวณนั้นพากันถ่ายรูปเก็บเอาไว้เพื่อจะเอาไปเสี่ยงโชควันนี้นี่แหละ31 กรกฎาคมนะครับคุณผู้ชมวัน